ใครทาลิปสติกให้เนี่ยลูก ฮะลูก สวยไหมนั่นน่ะ อุ๊ย ใครทาลิปสติกให้ลูก ใครทาลิปสติกให้หนู หนูทาเองเหรอลูก อุ้ยสวยด้วย เป็นหมวยเลย เอามาจากไหน อ๋อทาเหรอ สีผสมอาหารใช่ไหม หนูไปหยิบตรงไหนมาทาลูก ทำไมทาไม่เลอะเลย สวยจังเลย ไหนไหนดูดิ ดูดิ ดูปากดิ ดูปากดิ ดูปาก ไหนปาก ไหนปาก ชี้ปาก ไหนปาก ไหนปาก ไหนปากอยู่ไหนลูก ไหนปากอยู่ไหน ไหนแผล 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 เจ็บไหม แผลอยู่ไหนลูก แผล แผลเหรอ โอ้ เจ็บเจ็บ ใครทำ อ๋อ แผลเหรอ หนูเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
จ้า
อ๋อ ชาย เป็นผู้ชายแล้วทำไมไปทาลิปสติกอะลูก ฮะ เป็นผู้ชายแล้วทำไมไปทาลิปสติกครับ หนูอยากเป็นกระเทยเหรอลูก <laughs> จริงเหรอ <laughs> อยากเป็นกระเทยเหรอ อุ้ยสวยเว้ย สวยเว้ย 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 หนูเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชาย
อ๋อ ชาย แล้วทำไมทาลิปสติกครับ อยากเป็นกระเทยเหรอ
อ่ะ
สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC น้องนิก น้องนิกเป็นผู้ชายนะครับ ไม่ใช่ผู้หญิง ใช่ไหมลูก เป็นผู้ชายใช่ไหม บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่ะ ยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้ม อ่ะ ยิ้มอีก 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 ยิ้ม